สวัสดีค่ะ วันนี้ ป้าแก้วพาไปทานข้าวในเมืองกันนะคะ วันนี้ก็จะไปทั้งบ้านเลย จะมีสามีป้าแก้วแล้วก็น้องชายของสามีนั่งอยู่ข้างหลังนะคะ จริงๆแล้วปกติวันนี้ plan กับสามีว่าจะไปกิน ข้าวที่ร้านอาหารไทยร้านประจำของเรา แต่ว่า น้องชายแก ลาหยุดพักผ่อน2อาทิตย์ แกไม่รู้จะไปไหน แกก็เลยขอไปด้วย แต่แกบอกว่าวันนี้ขอไปกิน fish and chips ได้หรือเปล่า เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วที่ป้าแก้วกับสามีไปอะค่ะ แล้วก็มาเล่าให้แกฟังว่า อุ๊ย อร่อยมากเจ้านี้ เขาทำใหม่อร่อยมาก แกก็เลยอยากไปลองนะคะ ก็เลยอ่ะ ตามใจก็เลยพากันไปนะคะ อันนี้ก็ชมวิวทิวทัศน์ข้างทางไปนะคะ ทีนี้เราก็ มาถึงในเมืองนะคะ จอดรถแล้วก็เลยเดินเข้า มาบริเวณ shopping mall นะคะ แถบนี้ก็จะมีร้านอาหาร นะคะ ซ้ายมือป้าแก้วก็จะเป็นร้านอาหารอังกฤษที่เราเคยมาทาน ที่เป็นคนอินเดียเขา หรือบังคลาเทศเนี่ยไม่แน่ใจเขาเป็นเจ้าของนะคะ แรกๆก็โอเค แต่ว่าหลังๆมาคือ ออเดอร์ผิดนะคะ คือป้าแก้วก็กับสามีก็เลยไม่ไปคือออเดอร์ผิดเราบอกแล้วก็ยังผิดอีกนะคะ สั่งอีกเมนูนึงได้อีกเมนูนึง จนอาหารเย็นชืดหมดแล้ว ที่หลังๆมาก็เลยจะไม่ไป แล้วตอนนี้ลูกค้าก็ ลดน้อยถอยลงนะคะ นี่ค่ะ บริเวณนี้ก็เป็น shopping mall เป็นร้านอาหารเป็น ขายของทั่วไปนะคะป้าแก้วมาเดินที่นี่ทุกอาทิตย์ นะคะ เนี่ยอันนี้เป็นร้าน Fish and Chips นะคะ เป็นร้านเก่าแก่แต่ว่าเปลี่ยนเจ้าของมา เยอะค่ะ มาหลายเจ้าแล้ว สุดท้ายแล้วมาเจ้านี้อร่อยมาก ค่ะก็เข้ามานะคะ เป็นทั้งแบบ Take away แล้วก็สามารถมานั่งทานที่โต๊ะได้ ลูกค้าแน่นเอียดเลยนะคะช่วงนี้